เอาไหมทีนึง
บอ มาพี่มา
เอาแกะไม้ออกก่อนเออ โอ้ย
มามา
ครับ
พวกว่าสันไม่ยังมาอยู่เนาะ ให้อยู่แป้นน่ะก็ได้
มันก็เคยมาอยู่มันเคยไปนอน
แสดงว่ามันลบเฮานี่
จับสองมือเลยแล้วครับ โอ้ย โอ้ย
ได้แล้ว
ได้แล้วนะครับ อันนี้ เราเห็นแล้วนะครับอันนี้ห่างจากตัวบ้านเรานิดเดียวครับพอดีช่วยกันหาหลายคน ตรงไหน
นี่ไงตรงนี้เห็นแล้วนี่
โอ้ว่าแล้วว่ะประมาณ200 เมตร ไปไหน
ยังบ่เห็นตัวอยู่
อ้าว
เห็นอยู่บ่พอ
ได้ยินเสียงเนี่ยได้ยินเสียงอยู่ฝั่งนี้ โอ้ย เข้าไปได้ยังไงเนี่ย ตัน ตันเนี่ย
อยู่ทางไหน ฟังเอาฟังเอากูก็ยังฟังเสียงมันมายังบ่
นี่เห็นเอาโตเลยเนี่ย นี่เห็นเอาโตเนี่ย โอ้ย เห็นแต่ตานะครับโอ้ยพอดีได้ยินเสียง อึบอึบ นี่เห็นแต่ตานี่ นี่มุดเอาเลยเนี่ย เห็นไหมเห็นแต่ตานะ เห็นแต่ตาจับเข้ามาเลย
จะเอาออกยังไง
เอาจับเอามือ ล้วงเข้าไปเลย
มานี่มา
เอามือล้วงเข้าไปมันไม่ออกมาเองหรอก
ตานยับเขาไปจับ
จับไปก่อน
เอามือด้วย
บ่ได้บ่ตานบ่ถึงบ่
มือเขาละเขาหอดหูกับบ่ได้
พ่อไปจับนะพ่อนะ พ่อ เออเจ้าก็ยางไปทางกูเนาะ
มามามา เออ
ได้อยู่บ่ตาน
โอ้ย ไม่ได้ เอาไหมทีนึง
มาพี่มา
เอาแกะไม้ออกก่อนเออ โอ้ย
มา
ครับ
พวกว่าสันไม่ยังมาอยู่เนาะ ให้อยู่แป้นน่ะก็ได้
มันก็เคยมาอยู่มันเคยไปนอน
แสดงว่ามันลบเฮานี่
จับสองมือเลยแล้วครับ โอ้ย โอ้ย
ได้แล้ว
ได้แล้วนะครับ
ออกทางใดปะนี่
โอ้ย เดี๋ยวเรากลับไปบ้านก่อนครับ
มัดดีๆแล้วออกมาได้
โอ้ย อันนี้ เขามามุดอยู่บริเวณกอไผ่นะครับ พอดี เราได้ยินเสียงครับก็พยายามหานี่แหละครับ โอ้ย ห่างจากบ้านประมาณ ประมาณ200 เมตรนี่แหละครับ100-200 เมตรนะครับ ครับ ออกครับหลังบ้านเราครับ ไหน
ยังขูดเลือดเบิดแต่ละมือ
ไหน ไหนเอาดูก่อนนะ เอาวางลงก่อน โอ้
น้ำ
ปะเรากลับเข้ากรงเราก่อนโอ้ยไปอยู่ในป่ามันก็ไม่รอดแล้วเนี่ย
เออ
นะ โอ้ถึงบ้านแล้วรีบกินเลยครับ
อุ้ยเขาบ่ได้
อ่ะเข้าฝั่งนี้ ไม่อยากให้อยู่นอกกรงเลยเนี่ย
เออ ต่อไปคงไม่ใจดีให้
ออกอีกแล้วนะ
ออกแล้วนะ อย่าหาว่าใจร้ายนะ ไม่งั้นหนูไม่ได้กินอาหารนะ
เออ
ฮะ ถ้าแม่ใจดีหนูไม่ได้กินอาหารนะ